Killed me, I'm dead now.
แม่น้ำโขงประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับใน Tam_Rack วันนี้เราจะบุก แม่น้ำโขง เพื่อหา วัตถุดิบ ตามไปดูกันนะครับเอ้ยเรือมาไงวะ ตามไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรจากแม่น้ำโขงไปบ้างเชิญติดตามได้เลยนะครับ ปลาที่ได้มานะครับก็เป็นปลาบึกประมาณ4 กิโลกรัมเครื่องต้มยำนะครับก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอมผักชี มะเขือเทศมะนาว ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องต้ม เครื่องต้มยำครับ1รอบกับปลาเพื่อทำให้ ปลานั้นไม่คาวนะครับ ว่าขี้เกียจพูดแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ปลาทูมีกี่ตัว ไม่ใช่ปลาทู
ผงปรุงรสครับ เกลือครับ เสียง background ดีกัน
คราวหน้าเอาไก่ต้มดีกว่า
ผงปรุงรส แบบสำเร็จ
ที่ทำให้รสชาติดีใช่ไหม
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยปิดเตาแกล็ก เดี๋ยวผมจะนำข้างนอก
Killed me, I'm dead now.